ฮู้เกือบมาบ่ทันเนาะพี่น้องเอ้ยพุ่น รถแมคโครลงไปฮอดแล้ว รถแมคโครลงไปฮอดรถเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องรถเกี่ยวข้าวโลมขี้ตม นอนแข้งแรงแงงอยู่พุ่น รถแมคโครกำลังกวดหน้ากวดหลังอยู่ ไปเข้าไปเบิ่งใกล้ๆครับ ก็สวัสดีครับพี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนนะครับเนาะ พ้อกันคลิปนี้นะครับมาเบิ่ง เพิ่นสิเอารถเกี่ยวข้าวขึ้นจากขี้ตมเนาะ โอ้หน้ายังว่าน้ำหลายแท้นี่ ไปถึกบวกแล้วได้บุนี่เนาะ ขี่ไปใกล้ๆเกี่ยวไปใกล้ๆไปรวมบัวลงแข้งแรงแยงลงเกือบ น้ำเกือบท่วมขี้ตมเกือบท่วมเลย
สวัสดีครับ พ่ออยู่บ้านนี่บ่ พ่ออะไรลงเห็ดโซ่พิสัยนี่บ่ ยังว่าผมไปเห็นพ่อไปโซ่ดูๆแม่นบ่
นั่นเลย
โอ้ผมก็ว่าอยู่ผมก็เป็นผู้ซอยอย่างไรยังว่า
ว้า
จำพ่อได้นะย่ำประชุมย่ำยังเห็นพ่อไปตั้งขา รถดับแม่นบ่เออผมจำพ่อได้อยู่ ด้วยประครับพ่อเอ้ย เกี่ยวเขาได้สองไรหนึ่ง มันบ่แม่นลมเนี่ยตกบวกเลย
ตกบวกได้มั้ย
ว่าสลิงบ่ครับผมจะหันออกผมเอารถอันนี้ดึงบนรถอีกครับ ไป สลิงบ่พี่ก้อย
เกียร์มาอะไร
อันนี้หันลงมากับพ่อนะครับ รถผมพ่อแล้วอันนี้หันลงมาใช่นี่แหละครับ ว่าครับเอาตัวมึงข้าพุ่งขี่ลงให้ผมกันครับปากรถเกี่ยวยังปากรถเกี่ยวลงให้ผมกัน เดี๋ยวต้องตรงนี้ต้องเรียกว่าต้องเอาตรงนี้ไม่ต้องเลยครับเอาแต่เดี๋ยว
ก็ติดตามออกเนี่ย
เอาปากขึ้นบ่เกี่ยวปากขึ้นบ่ บ่แหม่ปากอัน นี่แหม่เกี่ยวปากร่วมกันไว้เขามา กัน ไป ลงไป เอาไปใส่เนี่ย ให้น้องดึงมาพี่บ้าง เริ่มโคตร ผมเป็นนางที่เราจะมีรถแมคโครไปนะ วัดต้นต้นให้ผมนะ วัดต้นต้น
ไปตอนลงไปอย่าเย็นกวน
ได้ เป็นจบเลยว่าดิ วัดต้นเลยล่ะ โอ้ผมขึ้นแล้ว เป็นหยังยานหยังเลย โอ้ย เดี๋ยวเด้อ
บ่ขาตะลุละคนกับข้าบาดนี้
ต้องไปยังต้องไปที่เขาบอกเลย คนก็ได้ ดึงคนขึ้นรถไปโคตร
เสียงลงเลย
ไป ไป ไปเบา เบา เบา ไป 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 เย็ด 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 ไปแล้ว ไปแล้ว
อยู่แล้วอยู่แล้ว
ได้แล้วมั้งนะ ไปอีกได้ป่ะครับ อีกได้ป่ะ
ขั้นตัวนี้เลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ไอ้แม่พ่อมันปวดลงอีก ฮะ กินแล้วผมนะ โอ้โห ผมพัด ผมพัด มา มา ได้ครับ ได้เลย เร่งเครื่องขึ้นไปเลย อย่าให้มันดับ
เอาละครับ บัดนี้หลังจากที่ดึงไล่ข้างมาอยู่ท่านี้แล้ว มาลุ้นกันต่อครับ บัดนี้ก็สิใส่สลิงใส่โซ่ดึงด้านหลังถอยขึ้นไปทางพุ้นละ ทางรถแมคโครพุ้นละบัดนี้ มาลุ้นกันครับว่าสิดึงขึ้นได้บ่
โอ้ ดินมันลง ข้างหลังนี่มันกอบ่มีมันลากบ่ล่ะ โอ้ กว่าจะยังลงไปหาดิ ดึงไม่ได้มองห้องเลยเล่น
ขอตัวนั้นสองอันเลยก็ได้ เอาไม่อีกอันนึงแก้โซ่ตรงนั้นให้อีกอันนึง ขอสองห้อง แก้โซ่ตรงนั้นให้อีกครับ เพราะว่าอันเดียวของพัด ใช้สองเลยตัวใช้สอง แล้วแป๊บกูสองอีกแป๊บ กินตัวไหม วัดป่า ไปเรื่องนะ ตามมึงได้
ลองไปลองไปละ
ลงเนี่ยว่ะ
เห็นว่าครับพ่อว่า
นี่ละนี่ละ พอทั้งเบียงอะไร เขาสิเบียงมาผิดนะครับ แป๊บมึงมองต่อสู่ทั้งหลายอยู่ใส่ครับ
ที่ผมส่งเขาไอ้
ฮะ
ทางส่งเขาทางเนี่ย
มองซ้ำกันนี่มันบ่
นะครับ
ทางตรงต่อสู่
แล้วมองนั่นแหละที่บอกกลางทางน้ำมันไหม
ตามกัน
มันอยู่เราทางน้ำมันบอกกลาง
พงพันไอ้บางต้องต่อทั้งผีก่อนได้บ่บ่ต้องใช้ของมันสิผีทางน้ำมัน
มันถือคานอยู่ครับ
ผมมาค้าคานเนี่ย
มันมีคานตั้งถังน้ำมันอยู่เนี่ย
เอาใส่หันน่ะ ใส่มอง
คานนี่คาน มันลอยมาใส่คานเนี่ย
มันมีอยู่หันล่ะอยู่เครื่องนั่นยับมาอีก
อยู่บอกกลางไอ้แล้วเราทางน้ำมัน
ตรงกลางตรงกลาง
เห็นปะ
มันจังแข็งแรงก่อนซุ่มนี่
นัดมุดนัด
ซุ่มนี่บ่แข็งแรงเด้อ
มุด เห็นปะ
เห็นบ่ อยู่ตรงกลางละ
รอดใต้ถังน้ำมันเหรอเอา
พอไป
มาได้ไป
รอมันแน่นๆดีๆเด้อ
พร้อมนั่น นั่นข้างคนนั่นฟังคนละ
เอาไปคิว
เหยียบออกเหยียดออกกดออก
ข้ามายังมีเห็น เห็นว่าเลยเนี่ย
เอากู้ก็ได้ เอาสลิงมาเอาสลิงมา
สลักสลัก เอาสลิงสลิงก็ได้
เอาละครับช่วงนี้ก็ลุ้นกันใจจดใจจ่ออย่างขนาดเลยล่ะ มืดก็มืดแล้วแต่เว้นก็ตกดินไปแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะได้ลากขึ้นมาแล้ว
ใส่แล้วใส่แล้ว เอาใส่ทั้งคนเอาใส่ทั้งคน
ไอ้ทางมันบ่แข็งแรงพอตัวเขาเฮ็ดไว้เด้ ย่านมันพวกมาก
ไหน
บ่แข็งแรง
เดี๋ยว
อยู่คน
เดี๋ยวทางกันเดินเอาใส่เลย
อันนี้ไม่โซ่
เอออันนี้โซ่ใส่เอาใส่ทั้งนั้นละ
โอ้ผู้ยืนรุ่นอยู่นี่ก็ ใจจดใจจ่อนะตัวผู้ลงไปงุ่ม หามังกรสลิงอยู่หั่น มันขี้ตมเนาะขี้ตมนิดในขี้ตมพุ่นน่ะ มันก็เฮ็ดยากแน่ละ ผู้รุ่นก็รุ่นยืนรุ่นอยู่นำแต่ฟังนี่ก็ ว่ามันคักอยู่ แต่ผู้เฮ็ดเลยก็สิลำบากเติบแล้วพี่น้อง ฮะจัดไปในก็จะ ได้เอาขึ้นให้ได้แล้วซ่อมมึงมื้อนี้ มืดก็มืดตัวไฟรถก็มีดอกเอาจัดเข้าไป
เดี๋ยวจะดึงมาไกลแท้ดิ
เอาเปลี่ยนมาใส่หม่องใหม่ หาหม่องมัดให้ได้ มันมัดได้มันก็จะได้ลากขึ้นมานั่นตัวเท่านั้นตัว หม่องใหม่ดู เอาพร้อมแล้วไปบ้านี้เรามองดู โอ้ยบัดสิลากแล้วบัดนี้ ไฟตารถส่องใส่หน้ากล้องแล้วบัดนี้กล้องช่วยสิปรับ ภาพได้บัดนี้ โอ้ยมั่วแล้วพี่น้องอ่ะดึงขึ้นแล้วไปแล้วไปแล้ว ในการแล้ว อาลาดลาลาดละ
ปลาเก็บปลา เก็บปลาไปแล้ว คุณน่ะปลาควาย ไปเอาแม่
ไม่ยังล่ะ บ่ล่ะ
เอาในที่สุดก็ขึ้นได้เรียบร้อยเนาะ จบเกี่ยวเพิ่นมีรถสองคันเนาะคันหนึ่งก็มาเกี่ยวเขาจนแล้วเสร็จ คันหนึ่งก็งมในขี้ตมอยู่เป็นมือแล้ว นะครับ ในที่สุดก็เรียบร้อยเนาะมืดตึ๊บพอดี ได้ไต่ไฟเนาะ ขึ้นไปจบเกียร์ โอ้ ผู้มาลุ้นก็หนีบ่ได้คือกันละ รอลุ้นกันจนพอแห้งคือกัน ขึ้นได้เรียบร้อยแล้ว <laughs> ชาวไร่ชาวนากับมีบวกมีหนองก็พยายาม หาหลักมาซักไว้เอาถุงยางมาห้อยไว้ไม้ไว้เนาะเพื่อให้รถ เกี่ยวเขาได้หูจักว่ามันอันตราย ต่างๆ นะครับคลิปนี้เราก็นำมาฝากกัน เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้ผู้มีรถมีลาเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำระมัดระวังเป็นตอเป็นหยังเป็น บวกเป็นหยังต่างๆ ความผิดพลาดเกิดได้ตลอด ค่าเกี่ยวตะเขาบ่ลืมเบิ่งก็มี ฝากช่องบ้านสามโคกเข้าในเด้อทุกคน FC ทุกท่านท่านผู้ชมทั้งวัตถุผู้ทุกคนนั่นล่ะนะครับเนาะ บ้านสามโคก channel บ้านสามโคกสตูดิโอนะครับ อำลาพระจากกันครับ สวัสดีครับ